โอ้ สองโต
ให้เฮาแล้ว
<laughs>
ปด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 
ไปเอาผู้เดียวก่อนนี่
นี่
ปาด
ถึกปลานินหลายตัวอยู่ครับบ่มีเราใส่
เออปลานิลหลาย
เหลืองเติบเลย
โม่บ่ได้ผู้ใดก็บ่ได้ปลานะเพิ่นได้
เอาดิในตรงมาเลยพี่น้องมื้อนี้นะได้หลาย
11ทำไมไป
ประมาณจักโล15โลเนาะ สวัสดีพี่น้องสวัสดี FC ที่ติดตามเบิร์ดสุขุสุคนเมื่อวานในตึกแฮอยู่บ้านอาจารย์พี่น้องบัดมื้อนี้มาลงน้องบ้านเฮาเองน้องใหญ่ก็เก่าพี่น้องคนหลายก็เก่าบรรยากาศก็คึกคืนก็เก่าแต่ว่าปลาสิมีหลายกว่าเก่าบ่ได้บ่ฮู้พี่น้องต้องมารอลุ้นนํกันมื้อนี้ก็คนมาหลายหลายพอสมควร ทีมงานเฮาก็สิมีสาวลอยเอื้อย คำหน่อยก็มาแคนดี้เนาะมาลุ้นมานํกันพี่น้องสิได้น้อยได้หลายส่ำใดมื้อนี้มีแขกพร้อมบ่เฮียงผู้ มาแต่เมืองนองเพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิ มาหรือบ่เพิ่นก็สิมาตึกแฮคือกัน บรรยากาศมื้อนี้ก็ยังเป็นช่วงเช้าอยู่คนก็ยังบ่หลายปานใดพี่น้อง ถือว่ายังบ่หลายปานใดถ้าเทียบกับแต่ละปี คนบาง ไปทุกคนตอนนี้เตรียมพร้อมแล้วทุกคนเตรียมพร้อมสิลงหนองแล้วไปหาจับจองกันพื้นที่ครับจับจองบ่อนก่อน ฮะ
ดีก่อนดีก่อน
ยังบ่ทันได้จับจองพื้นที่ซ้ำ
งานนี่เดือดแห้งดีก่อนดีก่อน
<laughs> หลายคนบ่ เว้ยมาทงมาเว้ย ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงต่อน้ำ มาว่านนี่น่ะ หลังๆน่ะ ยืนนี่ครับนี่ ถึงต่อเว้ย อำนาจมาพี่อำนาจ มาตึกกันพี่ ถึงจะต่อเถอะวะ นี่นี่ว่ารถนี่ ตายหน่อย ตามหลังเลย ขึ้นขึ้นขึ้น โคตรได้ลายเลยเอาเว้ย ลงอีกเว้ย
กล่องรับไอ้ก็เจ็บตีนสิตายสมมติจะได้
ไอ้ปลาทางล่างนั่น เออพออีร้อยก็ได้วะ เด้น่ะปลานั่นพออีร้อยนั่น สองโต
เฮ้ยเฮาเหมือนแล้ว ปุ๊ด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 
สองคนลูกประมาณเนาะ
สองคนลูกท่านี้มา
มันอะไรเนาะ
ของหมอทำสองตัว
เออ ลุงโหลคือมันแต่ อ่า เออ สี่เด่น
นี่อะไรนะเนี่ยมันจะปลาเขามัน ตัวไหนยังไงเอาไว้ตรงนี้
โอ้
มาห้องเอาปันป่า
ว่าเล่า
เอ้ยมาจะเธอกระจับให้แน่กูได้บ่ายเลย
โอ้
ไข่แล้วคนในครับเขาปั่นปลาในซื่อ <laughs> มาได้ซื่อ
ตื่นเต้นหรือยัง ปลาในใหญ่ถือกันไป พ่อบ่ถึงแล้วมัน
โอ้นักตัวฉัน
เออผมเดี๋ยวต้องเข้าตึกเลย
ว่าท่านนี่ได้แล้ว นี่เอาได้แล้วนี่เอาได้แล้ว
เตะออก
ได้อยู่ไอ้ก็มันบ่
บ่ถึกเลย
โอ้มันปนิงหน่อย โอ้นี่นะวันนี้
ฮะ อันนี้ได้นะเอาใส่ถุงใส่เลย
อ้าวนี่ปนินนี่ก้อนนี่ข้างหลังนี่ปนินเนี่ย
ว่าให้บังคับมันเสือแดงเนี่ยเอาเป็นใส่ถุง นะครับ อ่ะนะ ไอ้เสือดำ
ไอ้เสือดำไอ้คนดำ
โอ้
ตีไป
เวียดตาบ่ตัว
ปลาในใหญ่ออกเว้ย ตอนมันถือตอนมองถึง
คือการปลาใหญ่จริง
ข้าวซาซ่ายังไง ตัวใหญ่บ่ ไปมันไปทางไหน วานดูดิวานดูทางไหนแล้วนะ
เป็นหน่อย
วานดูทางไหนแล้วนะ
มานเฉยกำลังเงียบเนาะสิบางที
เหลืองเติมเลย
โม่ว่าได้เพิ่นได้
ปลาตาบอดหรือตาบอด
อ๋อตัวบักใหญ่หนึ่งมันหลอดมาจากได้แอ๊ะ
ปลาในคำ
มาจีมาจี
มาจี้มาจี้มาหยาว่ะ
มาจีมาจี
ตัวบักใหญ่นะ
โอ้ไข่เป็นทอง
ตัวบักใหญ่เนาะ
เอาตีนกวดกวดกวดเบิ่งก็บ่ได้เห็นเลย
บักใหญ่หนึ่ง
ลองปล่อยเบิ่งสิได้คืนบ่
ไปไปดู จะจับเด้เอาหยาเอาไปพูดผู้ใดกับบัวได้ปลานะเพิ่นได้เงียบๆอยู่ปลาในคำมันสิแบบว่าได้น้ำล้างหมูเนาะ ส่วนหลายนะปลาจีนกับปลาข้าวมันน่ะถือก่อน
<laughs> ไปเอาผู้เดียวก่อนเลย
นี่
ปาด
ถึกฟ้านินหลายตัวอยู่ครับบ่มีแนวใส่
เออปลานิลลาย
ไปยังก็ไปจีน ตึกไปใส่ตึกได้
ตึกทางเทิงพุ่น
ฟันหน่อยไป
บ่มีผู้ใดไปตึกนำห้วยเฮาได้ <laughs> มาแล้วพี่น้องตัวที่สี่เนาะ ตัวที่สี่ของมื้อนี้ นี่ อาจีน คิดว่าสีบ่ได้แล้วได้มันเฮิงเลยยังได้คือเก่าก็ได้หลายเนาะ
มันสามถ่ายเหรอ เหลืองเอ้ย
มันได้เรื่อง
ตัวใหญ่สมของลูกเอ็ก อืม ยังมีอยู่ในนี้เนาะปลาใด
มันนำพวกมึงว่า
เออมันเลิกเนาะ เอ้า โอ้ ผู้เนี่ยได้ โอ้โห เราสิเอาไปให้เมียเราพู้น <laughs>
เฮ้ยลมเฉย
ลมเสีย อัดของบ่ได้วะ
กว่าที่ซ้อมก็หมดแล้ว ใช่ ไม่หมดค่อยนึง อ้วนบ่ให้หมดเลย มันบ่อนบ่จังเลย
ปลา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 พอกินแก้วทุกคน จักโตก็ตัวที่อะไร
ตัวที่หา
ตัวลอยตัวที่เก่า
<laughs>
โอ้ตัวน้อยกันนับเอาเนาะมันจังได้แต้ม แสดงว่าทีมเฮาปีนี้มา เก็ดเบิ้งแล้วได้ลายแห้งนะเขาอันว่าแม่กี้แก้วเอาไปแช่น้ำเนี่ยบ่เราว่ายันไปมันได้ลาย ทงมันหน่อยปวด
ยันแยงรู้ออก
ยันแยงลูกอย่าถามเบิ่งทุกคนไผสิเป็นแชมป์ผู้ต่อไป
ลุงแอกได้อีกแล้ว
ถึงโคได้อีกแล้ว
ชนได้แล้วสาม ได้สามโตบัตรหนึ่งสองบัตรหนึ่ง
เนาะ
สี่รวม
ก็เขาว่าอยู่ในวันเลิกเขาได้ปลาในลาย
จี้จี้จี้กันเดียว
มาเถิดมาเถิด
ซ้ำเก่า ใช่ใช่ใช่ โอ้
เอาได้
ไพ่ได้ไพ่ได้
เอานี่เอานี่
แม่นบอก แม่นบอกนี่เนาะ ได้เท่าไรบัดนี้
เลย ได้ทั้งเบิดหาโตมือนี่นะ ถือว่าหลายสุดของน้องนี่ที่ว่าเคยมาตึกปกติน่ะเคยได้ประมาณตัวหนึ่งสองตัวถือว่าหลายแล้วสองสามตัวแต่ปีนี้ได้หา ตัวแอคเซซี่ แล้วไปเบิ่งปลากัน ถือว่าหลายปีเนี่ยได้หลาย ตัวพี่แม่เรายึดทงใหญ่ ถือว่าเติบหนึ่งอยู่นะพี่น้องโอ้ หลายสุดละบ่เคยได้สนี่ เท่าที่เคยได้เฮิงได้เฮิงได้อยู่บ่อยากเฮิงได้เฮิงได้สี่ตัวมาเติม
นี่
จะหน่อยเมื่อแกงกินแล้วก็แบ่งกันมากินน้ำปะ กินข้าวกันปิ้งปลาไปกินโอ้
บ่ได้ปลาใหญ่ได้แต่ปลาน้อย
เห็ดบาปบ่ลงบัดสิเว้า กะยาบ่ขายหน้าแขก ตึกปลาแดนให้แขกกินอยู่มื้อนี้กะ
โอ้คันมันแข่งกับเกาะกระเซียแล้วมันนี่
เจ้าถิ่นให้เนาะ
ได้จักโตเจ้า
ตัวหนึ่ง
โอ้ยยังเสียให้ทำอยู่ เสียทำน้อย
ทำหน่อยกันยังได้มื้อนี้ตัวหนึงทำหน่อยกะสลอยตึกจนเมื่อยหักเพิ่นก็บ่ได้ท้อเด้
มันแห่ประมาณแห่อ้ายเลย
ปลาดุกอะไร
แล้วเอาทึกแห่เฮียง
เอาแนวไปเสียบเอาไปยังปลาดุกเนาะเห็นแต่ใหม่บ่กล้าเอาพี่น้อยปลาดุกก็เห็นลายอยู่
ป้าเขาบอกนะ
เขาในพันเนี่ยหากระสอบพอหน่อยก็ว่า
สบายแซ่บ สุกแล้วเว้ย
ปลานิ่น
ข้างไว้
เสือแดงนี่จริง
ห่อนนี่
เป็นมือแดง
เขาไม่ได้พี่น้อง
มาเด้อกินข้าวพี่น้อง
มือน่ะข้าวไปจักนั่นชีวะมือ
กินข้าวนำกัน
มือน่ะข้าวไปจักนั่นชีวะ
มาเบยเอออยู่นี่เนาะ เบยเป็นตากล้องให้ได้มื้อนี้ได้
เอาสั้นเว้ย
บ่มื้อนี้ตอนลงตึกนั่น
เบยมาลงในน้ำ
เอ้าเข้าเบิดเลย
แม่ครัวเอาอาหารมาเสิร์ฟไปแล้วพี่น้อง
แต่ก็บอกว่าพากินอิ่ม
บ่ให้กินอิ่มมากินอยู่เฮือนน้ำ
เลือดท้องมาก่อน
บ่
ยืม
กินอิ่มนะลงน้ำมันจืดท้องเนาะ
น้องน้ำมันสิอืดท้องมันสิอืด
เบากำลังเลย
อดีตเนาะ เป็นปลาเขาดีในตรงมาเลยพี่น้องมื้อนี้นะได้ลาย คาสิว่ามานน้ำมันเบาเฮียงกับแม่นอยู่ว่าจักเพิ่นบ่เคยมาจากเถื่อแต่ว่าเพิ่นน่ะบ่มานแต่เฮาน่ะมานน้ำเพิ่น ว่าให้เกียรติว่าให้กำลังใจ
แอ๊ก
อันนี้บ่แอ๊ก ปลาในมีแต่บ่แอ๊กเบิด แม่นบ่ อันนี้
อันนี้ของเอเป้ตัวน่ะ
เอาไว้ทุกคน ปลามันมาจับขึ้นจับลง
เดี๋ยวไหนใช้ถุงยางเก่าก็ได้
บ่ลงเลย
มันตัวหน่อยบ่ เออ
โตหลายนับเบิ่งดูหลายนับแล้ว
4 5 9 10 10 โต
ได้ตื้ม
10 โต
ให้เพิ่นอยู่
11ทางเอเป้
ตัวเลขมาเด้อพี่น้องเสือ
11ทางเอเป้
ประมาณจักโล15โลเนาะ
ได้ตัวละโลบ่บ่ฮอด
ฮอด
ประมาณ10หรือว่า8 9
8 9โลบ่
เบิ่งอันนี้แน่นอน
ซิง made in Thailand
14ไป
น่ะ
14บ่ครับ14 เราบ่ให้เราเขาตัวหลายแต่เดี๋ยวก็ได้
เฮา เฮา
ประมาณ10มันแหละ ลดลงมัน
หันมามาดู
2 โล
12
เออเมื่อนี้ติด
เมื่อนี้ติดรถหามไปทางอื่น เอาปลาดินบ่
ก็มันได้ตื้อไปเดียวออก
เจ้าว่าสิมายังสิได้ตื้มอีกอยู่บ่จ้ะเนาะเดี๋ยวจะหน่อยจังมาย่อใหม่ไป
จุบโตน่ะว่าตึงแล้วพอบอกก้อนนั่นที่ตึงกว่าใช่แล้วเราขึ้นแล้ว
ได้บ่หลายปานใด ได้บ่หลายปานใด แบ่งกันเลยแหละ เอาแกงกินน้ำกันนะ
คอยนี้
อะไรก็ได้ ปะจีนอะไรช่อง
จีนได้สองสาม
สามปะจี
ไอ้ได้สองโตปะจีน
อันใดตัวหนึ่งปลามัน
เนี่ยก็ได้แต่ปลาไนได้เห็นน้ำมันปลาไน
ปลาในกับปลาขมันบ่
ปลาไนบ่ได้ประตู
ง่ายแล้วปลาในเนาะหัวเห็นพายได้ง่าย
ออกเบิดปลาไนเหลืองกับดีดคือกันแต่
แล้วก็ได้ซ้ำกันได้ซ้ำกันครั้งเดียว
ซ้ำกันหมดเลยสาม
ของเขาไหนลื่นเพิ่นก็อยู่ในหนึ่ง
เอ้าเก็บเขาเก็บเขาอยู่นี่แหละ เนี่ยและอันนี้ข้าวกับแคนดี้ อันนี้หน่อยกับแอกนะ ยังกับปลานินปลานินยังอยู่เลยเอาหน่อยให้แม่ปลาดุก ปลาดุกกับปลาลายดอก
ไปดูได้จากตัวที่ชา
ถือว่าได้ ตามคาดหมาย <laughs> ได้ตามคาดหมายได้ต้มได้แกงกินอยู่